สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมของขวัญของขวัญ channel นะครับ วันนี้เรามีอุปกรณ์กลองชุดใหม่นะ เป็นฉาบนะครับ ของตระกูล ZBT นะครับ อันนี้เป็น China 18 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ตีให้ฟังวันนี้เนาะเดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ไม่มีขาแฉมาให้ได้รับชมกันนะครับ โอ้ย มีร้อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับผมไปล้างไปขัดใหม่แล้วกันนะครับ ก็เป็น zildjian ZBT 18 นิ้วนะครับ โอเค ใบต่อมานะเป็น แคลส เป็น China เอ้ยเป็นแคลส ใช่เป็นแคลส zildjian ZBT เหมือนกันครับ 16 นิ้วครับ เป็นแคลส 16 นิ้ว จะได้รับชมรับฟังในคลิปต่อไปกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วผมก็ได้ กระเป๋าฉาบครับไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไรนะครับ นี่ แป๊บนะครับ นี่นะครับ เป็นกระเป๋าฉาบนี่เองครับ กระเป๋าฉาบเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับกระเป๋าฉาบของผมที่ใช้อย่างนี้ในนี้ก็ว่างเปล่า ครับ แป๊บนะ ขอดันฉาบไปก่อนที่จะวางกระเป๋าไม่ได้ ฟึบ ฉาบสองใบนะครับอันนี้ซื้อฉาบมาสองใบแล้วก็วางข้างบนเลยสองใบนะครับ แล้วผมก็มี ประแจกลองของ e v a n นะครับ หาที่เปิดก่อนไหนวะ โอเคนะครับ เป็น กุญแจกลองของ e v a n นะครับ นี่ไหนเอ่ย มันอยู่ในคลิปนี้แหละ มาให้ดูนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็อย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายแล้ว จะเป็น ไม้โปรมาร์คครับ เป็นโปรมาร์ค 7A นะครับ ตอนนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ